และการขับเคลื่อนของศบตนะครับในการส่งเสริมการส่วนรวมของประชาชนผ่านสภาสันติสุขตำบลในพื้นที่ตำบลน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับ โดยบริบทด้านการเกษตร เพื่อแก้ปัญหาความยากจนเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีครับติดตามได้จากรายงานครับ
ที่มีโครงการของศอบต.ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มสมาชิกในครอบครัวได้กินได้พอใช้ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอบคุณสบตที่ว่ามาช่วยเรื่องชาวเกษตรกรที่ว่ามีชีวิตดีขึ้น ก็เกษตรกรก็มีกินมีใช้
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านสภาสันติสุขตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้โครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากพร้อมสนับสนุนงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมตามความต้องการของประชาชนเพื่อส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างพื้นที่ตำบลน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีด้วยบริบทของพื้นที่มีความเหมาะสมต่อการทำเกษตรและประมงประชาชนส่วนใหญ่จึงมีความต้องการที่จะปลูกแตงโมและพืชผักสวนครัวเพื่อต่อยอดอาชีพสร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว
ก็ ในฐานะผมเป็นประธาน สภาสันติสุขก็ผมได้ประชุมสภาสันติสุขทุกเดือน แล้วก็พอดี ผมได้รับจัดสรรงบประมาณของสบต.เกี่ยวกับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ก็ผมได้ประชุมสภาแล้วก็ ถามสมาชิกเรามีงบส่วนนี้เราจะทำอะไรบ้าง อันนี้ก็ผมได้ประชุมสภาก็ได้มีมติว่าเราต้องช่วยในด้านการเกษตรก่อน ก็เราก็ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์พืชและก็ปุ๋ยด้วยให้กับชาวบ้านทุกหมู่บ้านเลยครับที่คนที่ทำการเกษตรครับ ก็ประสบความสำเร็จก็ดูแปลงนี้ครับ ปลูกแค่7 ไร่ครับ ใช้ต้นทุนก็ไม่เกิน 30,000 แต่เขาก็ได้ผลกำไรก็มัน100,000ครับเขาขายยกแปลงเลยอ่ะ7 ไร่นี่ก็ขายไป130,000 บาทต่อแปลงที่เห็นอยู่ครับชาวบ้านประสบความสำเร็จและก็ได้อยู่รอดและก็มีเงินใช้ครับชาวบ้านประสบความสำเร็จผมก็ดีใจด้วยอย่างน้อยก็งบประมาณที่ลงมาเนี่ย ก็ไม่สูญเปล่าครับ
การขับเคลื่อนสภาสันติสุขตำบลในพื้นที่ตำบลน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีได้อาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนส่งผลให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังได้มีการติดตามผลการดำเนินงานของเกษตรกรโดยผ่านเจ้าหน้าที่บัณฑิตอาสาในการลงพื้นที่ติดตามผลและรับฟังปัญหา
ปัจจุบันก็ปลูกเป็นเกษตรกร ปลูกแตงโม ประมาณ 6 ไร่ ผลผลิตก็ตกประมาณไร่หนึ่งประมาณ 20,000 15,000 ประมาณบัณฑิตอาสามาดูแลติดตามว่าเป็นยังไงต้นทุนเป็นยังไงปลูกเป็นยังไงมีพืชอะไรมั่งบัณฑิตอาสาก็มาช่วยจดบันทึกไว้ด้วยว่าจะแค่ยังไง ก็อุ่นใจเพราะว่าเขาสนับสนุนเกษตรกรมาดูแลเรื่องค่าเกษตรกรว่าจะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจะทำยังไงก็สอบต.ก็มาช่วยจุดนี้ด้วย
ค่ะจากการที่มีโครงการของสอบต.ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มสมาชิกในครอบครัวได้กินได้พอใช้ค่ะประมาณถ้าเก็บได้นะประมาณได้ 500-600 ต่อวันได้ไปขายพ่อค้าค่ะบางปลาทุ่งค่ะบางเก่าพ่อค้าคนกลางมารับก็มีโครงการของสอบต.ยื่นเข้ามาช่วยก็ดีใจมากค่ะที่มอบความช่วยเหลือให้กับประชาชน ลดปริมาณค่าใช้จ่ายก็ขอบคุณมากนะคะ
ตำบลน้ำบ่อ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ถือเป็นตัวอย่างตำบลต้นแบบที่นำปัญหาในพื้นที่มาพัฒนา ผ่านการขับเคลื่อนสภาสันติสุขตำบล โดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน เสริมสร้างความเข้มแข็งและส่งเสริมให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป